โอ้โห นี่มันธานอส เราต้องรีบกำจัดถุงมือมันออก ปั๊บปั๊บปั๊บเฮ้ย นี่มัน Imposter อย่างนั้นเหรอแม่รวมหลากหลายเกมจริงๆ เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม Stickman Craft เจ้าตัวไม้ขีดคราฟของเอาชีวิตรอดกันในตอนที่ สาม กันแล้วนะครับผม หลังจากที่เราผจญภัยในโลก Minecraft มา สอง ตอนแล้วนะ ใน part ที่ สาม นี้ เราจะมาดูกันว่าเรื่องราวการผจญภัยของเจ้าตัวไม้ขีดจะเป็นยังไงกันต่อนะครับผม รอดูกันได้เลย ก่อนที่จะเริ่มเล่น อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผม กดติดตาม กดปุ่มกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับพี่อาตี๋ในการวาดรูปคราฟสิ่งของในวันนี้ ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มเล่นกันเลยเถอะ โลกกัปตันที่แตกสลาย มา เราต้องทำการซ่อมแซม แบบนี้เลยครับผม ปริง โอ้โห คว้างไปแล้ว อุ้ย ชนตูด โอ้โห ไอรอนแมน เว้นส่วนขาเอาไว้อยู่ นี่เติมให้เต็ม ไม่งั้นอาจจะเป็นจุดอ่อนได้ โอ้โห บินได้ด้วย แต่ก็ล่วงอยู่ดีปะโถ เฮ้ย เทพเจ้าสายฟ้า มาค้อนที่ไม่ครบสมบูรณ์ ไปเลยเพื่อนอย่า บ้าหรือเปล่า เฮ้ย นี่มันเจ้าแมงมุมตัวเล็ก มา เราจะต้องทาสีกันหน่อย โอ้โหเสร็จสมบูรณ์ เฮ้ย เกาะหน้าว้าอุ้ย สไปเดอร์แมน เฮ้ย โดนกัดปุ๊บ กลายเป็นฮีโร่เลยนะ เออ นี่มันเขียวเขียว อย่าบอกนะ ว่าจะกลายเป็นเดอะฮัก มา เติมเต็มสารเคมี เฮ้ย อ้าว เจ้ายักษ์เขียวจอมพลังเฮ้ย แมงมุมที่ถูกขังเอาไว้อยู่ เราจะต้องทำการ นี่ ลบกล่องออกไปเพื่อน อ้าว ปล่อยเพื่ออะไรวะเนี่ย โดนไล่กันอีกแล้ว โอ้โห ด็อกเตอร์สเตรนจ์เราจะต้องลบ อืม มิติ เอาไม่ใช่ล่ะ ลบเจ้า อ่า ลบผ้าคลุมออก ดูสิ เฮ้ย เอ้าโอ้โหประตูวาร์ปหายไปเลย โอ้โห ลูกธนูที่ไล่ตูดเราอยู่ ลบทิ้ง ลบทิ้ง เฮ้ย เหลือดอกเดียว อ้าว เจ้าหมูหูยรับลูกธนูแทน น่าสงสารจริงๆ โอ้โห นี่มันธานอส เราต้องรีบกำจัดถุงมือมันออกไป ไล่พลัง อ้าว โดดเตะได้ <laughs> ต่อไปก็เจ้าเดดพูลมีความสามารถที่โดนฆ่าก็ไม่ยอมตายนะ ลบอันนี้ออก หุ้ย นี่มันหน้ากากกลับมาเป็นเจ้าตัวไม้ขีดธรรมดา โดนดาบปากก็ตายได้ <laughs> กลายเป็นผีล่องลอย เออู้ อยากจะตกปลา เราจะต้องมีเบ็ดกันก่อนเพื่อน ตกไปแล้ว ดูสิ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ตัวอะไรมา อื้อหือ โดนหน้าก็ไม่รู้ โอ้โห นี่มันปืนใหญ่ จะครบสมบูรณ์ ปากกระบอกต้องเป็นแบบนี้ จุดไปเลย บุ้ง อุ้ย เดี๋ยวนะ แวบๆ ยิงเจ้าไม้ขีดนี่หว่า เฮ้ย ต้นไม้ตายเฉย เราจะต้องวาดเติมเต็มต้นไม้ให้เติบโตขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ปริง เอาเฮ้ย ไม่ใช่ต้นไม้ กระถางสิเพื่อน โอ้ยโอ้ยหล่นใส่เท้ามันหนักเกินโอ้โหกรงเล็บของวูล์ฟเวอรีนเราจะต้องวาดแบบนี้ <laughs> ได้ไหมเอ่ยพอได้อยู่จ้วงได้อือหือนี่มันวิชั่นรู้สึกจะขาดอัญมณีที่ตรงหัวไปนะเดี๋ยวจัดให้ เออมีชีวิตกันแล้วเพื่อนเอ้ยหยุดเดี๋ยวนี้เจ้าซอมบี้เราจะต้องลบปืนของเจ้าคนนี้ให้เหลือกลายเป็นกล้วยเฮ้ยเอากล้วยไปสู้ซอมบี้เอ้าแบ่งกันกิน <laughs> นี่ก็คืออะไรเอ่ยคอมพิวเตอร์ที่แท้จริงเดี๋ยวก่อนนี่มันอะไรวะเนี่ยเอ้าเป็นบล็อกไม้ปะโถเอ้ยเฮ้ยตัวไหนเป็นหมูที่แท้จริงอาจจะเป็นเจ้าตัวนี้ก็เป็นได้เอ้าไม่ใช่ <laughs> โอ้โหตัวปลอมนี่หว่า เฮ้ยนี่บังอาจปลอมตัวเป็นฉันโอ้โหนี่มันคือเจ้าวัวที่เราจะต้องลบอะไรออกโอ้ยเจ้าหมูนี่หว่าใส่ชุดแบบโคตรจะเนียนอืมมอ ไม่ใช่แล้วนายเป็นหมูขี่ม้าอย่างนั้นเหรออย่าบอกนะเจ้านี่เอ้านึกว่ายูนิคอร์นเป็นม้าจริงๆไอ้ดีทิ้ง <laughs> ต่อไปก็นี่คืออะไรเอ่ยเหมือนจะเป็นโปเกบอลอืมดูสิใช่ไหมเอ่ยเฮ้ยโอ้โหอัญเชิญเจ้าหมูแม่อย่างกับโปเกมอนช่วยด้วยเจ้าหมากำลังไล่เราจะต้องวาดอะไรเอ่ยนี่มันอะไรเนี่ยอ๋อเนื้อ <laughs> ชอบกินเนื้อแม่รอดไปทีต่อไปก็เป็นการสร้างบ้านของสุนัขไม่มีปัญหาแม่ด้านซ้ายก็มีแบบให้เห็นอยู่แล้วเฮ้ยเป๊ะๆไปเลยอู้มีที่นอนเราจับเจ้าหมามาเลี้ยงได้แล้วนะตอนนี้เป้าธนูได้สิเติมให้เต็มไปยิงจุ๊สเอาเฮ้ยไม่โดน ฝีมือห่วยแตกโอ้โหยนี่ก็คืออะไรเอ่ยเราก็ไม่รู้เหมือนกันต้องลองเติมให้เต็มดูนะขาดแค่นี้เฮ้ยอย่าไปเอ้ากระเด้งอ๋อแท่นแบบนี้นี่เองเป็นกลไกชนิดหนึ่งเฮ้ยผีที่แท้จริงเฮ้ยเอ้าลบออกโอ้โหยเอ้านี่มันบล็อกนี่หว่าโอ้โหนี่แน่นี่แน่อืมนึกว่าเป็นผี Under the Dog คืออะไรกันนะใช้ยางลบกันอีกแล้วคราวนี้อุ้ยเฮ้ยในตัวหมามีเพชรอยู่ด้วยอือขอเถอะนะ diamond ชิ้นนี้แครอททองคำท่าทางจะมีค่าน่าดูนี่มันของปลอมนี่หว่าด้านในเป็นแครอทธรรมดากินก็ได้แบบนี้เอาให้ท้องอิ่มเฮ้ยนี่มันอะไรวะเนี่ยเหมือนกำลังโดนอะไรทับอยู่ขอลบออกหน่อยละกันหมดไป เย่เฮ้ยของหวานแบลบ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 หวานอร่อยอู้ตกใจหมดตุ๊กตาหิมะหัวเป็นฟักทองลบออกเอ้าที่จริงก็คือเจ้าหมูเฮ้ยถือไม้ซะด้วยอย่าทำฉันเลยเพื่อนนี่บังอาจทำให้ตกใจ นี่ก็คืออะไรเอ่ยอย่าบอกนะกำลังทำเป็นอาวุธแบบนี้ล่ะอ๋อธนูอุ้ยยิงใส่เจ้านี่โอ้โหซอมบี้สตีฟอย่างนั้นเหรอโอ้ยยิงไม่ยอมตายด้วยนะโอ้โหโยกซ้ายโยกขวามองหาใครอยู่เอ่ยปั๊บปั๊บปั๊บเฮ้ยนี่มัน Imposter อย่างนั้นเหรอแม่รวมหลากหลายเกมจริงๆลูกธนูกำลังจะมาแล้ววางโล่ป้องกัน เฮ้ยสุดยอดโอ้โหยิงมาเป็นพันดอกก็ไม่สะดุ้งสะเทือนเอสมาร์ทโฟนเฮ้ยเริ่มเจอสมาร์ทโฟนแล้วอย่างนั้นเหรอมาเราต้องทำให้ซ่อมแซมกลับมาได้เออเปิดเล่น Minecraft กันเลยนี่มันแว่นตาที่อยู่ในมีมมาประมาณนี้อ๋ออย่างเท่อุ้ยเจ้าหมามาเลียหน้าอยู่อย่างนั้นล่ะเราต้องลบออกโอ้โหแล้วก็ไอ้เจ้านี่ลงไปดิ้นอ้าวเจ้าหมูหล่นมาทับแทนเอ้ยนี่มันเนื้อเน่าลบออกไม่อยากจะถือไว้ในมือมันเหม็นไปหมดโอ้โหแต่พอลบทิ้งก็ไม่มีอะไรกินฉันหิวเหลือเกินโลงศพที่มีใครอยู่ด้านในกันนะมาต้องลบออกโอ้ยนี่มันนายตายไปแล้วอย่างนั้นเหรอเฮ้ยเดินออกมาเป็นซอมบี้เหือ ซานตาคลอสโอ้โห เราจะต้องลบกล่องของขวัญเพื่อดูสิ่งที่อยู่ภายในใช่ไหมเอ่ยเอาเฮ้ยเป็นการลบชุดเจ้านี่โอ้โหตาโตเลยนะป้า สุดยอดแอบเอาของขวัญมาให้แม่น่ารักจริงๆคู่นี้โอ้โห มันอยู่ในเตียงผ้าห่มบ้าอะไรทำไมหนาขนาดนี้อ๋อ มีเจ้าหมาอยู่ด้านในกันด้วย นอนหลับอุ้ยกระโดดจุกมายากลมาแล้วจ้าเดี๋ยวฉันจะทำการเสกนี่ต้องเป็นแบบโอ้โห กระทาดวงดาวแบบนี้หรือเปล่านะเฮ้ยจริงด้วย <laughs> ปริงอ่าเสกเจ้าหมูดวงดาวที่เราวาดเมื่อกี้ใหญ่เกินได้เวลากลับมาตัดไม้กันอีกครั้งหนึ่งนี่มาแป๊ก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 เฮ้ยแกะสลักกลายเป็นเจ้า creeper ฝีมือยอดเยี่ยมจริงๆเออ๋อเชื่อมต่อสายไฟต้องซ่อมแซมปริงโอ้โหเจ้าหมูสารพัดประโยชน์ทำได้ทุกอย่างจริงๆเลยนะเจ้าตัวไม้ขีดกำลังขับรถ หน้ายุบหายไปไหนเติมให้เต็มอ่าเป็นรถที่ยอดเยี่ยมจริงๆโอ้โห นี่มันโมนาลิซาแต่เจ้าตัวไม้ขีดจะเข้าไปมีบทบาทแทนแบบนี้ <laughs> หน้าตาน่ากลัวเหลือเกินอ่าน้ำยาสูตรผสมพิเศษมาแล้วจ้าช่วยเจ้าหมูด้วยลบน้ำยาออกอือหืออย่าเอามาแกล้งแบบนี้เอ้ยเอาค้อนไปกินโดนทุบคืนแน่นอนสมน้ำหน้าอะไรอยู่ในพุ่มไม้เอ่ยมีทางเดียวที่จะเห็นนั่นก็คือลบออกโอ้โหเจ้าหมาตัวเดิมทำไมทำหน้าตาดุร้ายแบบนั้นเอ้ยโอ้โหเจ้านายทำให้กลัวทำไมวะเนี่ยเจ้าแกะที่โอ้ยร้อนเหลือเกินลบขนออกให้ละกันจะได้ไม่ร้อนนะนี่เรียบร้อยไปอาบแดดอีก เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวไม่ร้อนเอาใจไม่ถูกเย่ดาบหายากมาแล้วจ้าดาบไดมอนด์แล้วมันก็กำลังจะหายไปเมื่อโดนยางลบของเราเฮ้ยดาบไม้ธรรมดานี่หว่าโอ้โถเอ้ยนึกว่าดาบหายากด่านที่หนึ่งร้อยห้าสิบระเบิด ที เอ็น ที มาอ๋อเป็นระเบิดที่อยู่ภายในระวังด้วยเพื่อนอย่าไปอยู่ใกล้ อ้าไม่ทันแล้วเฮือห้าสิบด่านผ่านไปไวเหมือนโกหกเลยนะสำหรับในวันนี้เป็นการประจนภัยที่แปลกแหวกแนวดีนะได้พบเจอกับอะไรใหม่ๆมากมายกันเลยใครที่อยากจะดูตอนหน้านะครับผมก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่ตีในการทำตอนหน้านะครับผมในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ